ชื่อเล่นชื่อวิวนะครับ เป็น partner Grab อยู่นะครับ รับทั้งงาน Grab Car แล้วก็ Grab Express นะครับ แล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มเปิด Grab Rent ไม่นานมานี้นะครับขอนแก่นถือว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากครับ อาหารมีอยู่ทุกเส้นครับ ถ้าเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ ร้านผู้พานนะครับ มีข้าวเกรียบปากหม้อก๋วยจั๊บและก็หลาย ๆ อย่าง
เปิดเช้าแล้วเขาหมดไวไหมคะ
<laughs> อันนี้ไม่มั่นใจ
น่าจะยังเหลืออยู่เนาะ
น่าจะ
แก๊ปรอเยอะมาก
ที่แรกของเราก็คือร้านปากหม้อพุพาน พี่วิวบอกว่าเหมาะที่จะมาแวะเติมพลังกันก่อนเพราะร้านเปิดตั้งแต่เช้าเลย มาแล้วเมนูแนะนำของพี่วิว ปากหม้อยวน แล้วเช้าๆอย่างนี้พลาดไม่ได้เลยกับเมนูไข่กระทะ และอันนี้ก็คือพิซซ่ายวน
ต้องตักแบบสวยๆด้วยเพราะว่ากล้องจับอยู่เอาละเอาสวยแล้ว
สวยแล้ว ทานข้าวกันเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อดีครับ
เราไปไหนกันต่อดีพี่
โทษนะครับ โอเคครับ เราจะไปที่วัดหนองแวงนะครับ วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับ ไปดูเจดีย์9ชั้นนะครับ
และที่นี่ก็คือวัดหนองแวง วัดคู่เมืองขอนแก่นนั่นเอง พระมหาธาตุแก่นนคร มีความสูงถึง 80 เมตรเลยนะคะ
อันนี้สุดแล้วใช่ไหม
อันนี้ฉันยังไม่สุด
ยัง ครับอันนี้ชั้น7ครับ
ชั้น7เท่านั้น
หากเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นความงามในแต่ละชั้นค่ะ และเมื่อถึงชั้น 9 เราก็จะได้เห็นวิวแบบนี้ค่ะ
พี่เองก็ได้น่าจะได้มาบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะ
มาบ่อยครับ ทั้งมาเองแล้วก็มาส่งลูกค้า
อย่าลืมขึ้นมาให้ถึงชั้นบนสุด เพื่อชมวิวบึงแก่นนครกลางตัวเมืองขอนแก่นกันให้ได้นะคะ เห็นไดโนเสาร์เยอะๆอย่างนี้ ที่นี่ไม่ใช่เกาะในจูราสสิกพาร์คนะคะ แต่เป็นบึงแก่นนครนั่นเอง ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ใกล้กับวัดหนองแวงมากๆ ไหว้พระเสร็จก็มาเดินเล่นสูดอากาศดูไดโนเสาร์น่ารักน่ารัก อุ้ย
ไหนๆก็มาสายบุญแล้วนะครับ เข้าวัดแล้วต่อไปจะพาไปดูวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจของขอนแก่นนะครับ มีเจดีย์ขนาดใหญ่อยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน
วัดทุ่งเศรษฐีมีมหาเจดีย์สีไตรโลกธาตุซึ่งออกแบบเป็นทรงระฆังคว่ำ สิ่งปลูกสร้างต่างๆของวัดก็สอดแทรกปริศนาธรรมไว้อย่างกลมกลืน
ไปเมืองบาดาลครับ ห้องปริศนาธรรม
ห้องปริศนาธรรมเป็นห้องโถงใหญ่ด้านล่างขององค์เจดีย์ซึ่งด้านในแสดงภาพเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์ เทวาลัยศิวะมหาเทพขอนแก่น หรือเรียกง่ายๆว่าวัดแขกขอนแก่น ที่คนขอนแก่นและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องความสำเร็จ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่างๆ ด้านในเนี่ยสวยงามมากนะคะบอกเลย มาอีสานไม่ทานส้มตำก็เหมือนมาไม่ถึง ร้านตำกระเทย ภายในร้านยังเป็นห้องแอร์ตกแต่งได้น่านั่งมาก เมนูของร้านเยอะแยะมากมายจริงๆ ของก็สด ไม่ว่าจะเป็นมะละกอมะเขือก็คือตำกันสดๆเลยนะคะ และเมนูที่พี่วิวแนะนำเรามาก็คือยำผัวเผลอ ตำไทยไข่เค็ม เหลากุ้งสด และต้มยำพวงไข่ ก่อนจากกันมาฟังพี่วิวเล่าประสบการณ์และเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนักขับด้วยกันนะคะ
คือวันนั้นเป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นที่จริงกำลังจะปิดระบบแล้วนะครับคราวนี้มีงานเด้งเข้ามาตัวเลขมันมากผิดปกตินะครับก็เลยกดเข้าไปดูปรากฏว่าลูกค้าเรียกไปที่ศาลากลางจังหวัดหนองคายก็คือ180 กิโลจากขอนแก่นนะครับโทรไปหาลูกค้าก่อนเลยครับอันดับแรกว่า confirm ว่าใช่หรือเปล่าหรือว่ากดผิดอะไรหรือเปล่านะครับลูกค้าก็ตอบตกลงนะครับเราก็รีบไปรับลูกค้าแล้วครับเป็นงานที่ไกลที่สุดที่เคยรับมาครับผม ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับคนที่อยากมาลองสัมผัสบรรยากาศนะครับมาไหว้พระก็ได้ขอนแก่นนี้วัดเยอะนะครับหรือว่าจะเป็นธรรมชาติมีอุทยานแห่งชาติอยู่หลายแห่งนะครับไปดูไดโนเสาร์นะครับอยู่ที่ภูเวียงขอนแก่นถือว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากครับ